สวัสดีค่ะทุกท่านหวานเองนะคะมาแล้วค่ะช่องขนุนว่าขนุนชอบนะคะหวานก็จะมา นำเรื่องราวสนุกๆของละครแล้วก็ภาพยนตร์ในชาติอื่นๆที่ไม่ใช่ชาติจีนนะคะมา ร่วมแบ่งปันกับเพื่อนๆค่ะที่คอเดียวกันนะคะรักความบันเทิงแล้วก็ชอบรู้เรื่องราวนะคะไม่ว่าจะเป็นละครภาพยนตร์หรือวงการบันเทิงของต่างประเทศค่ะก็สำหรับ episode นี้นะคะหวานมีเรื่อง A Hero ค่ะ ซึ่งเรื่องนี้มันเป็นวิดีโอนะคะของทาง Amazon Original Movie ค่ะ หวานก็เป็นสมาชิกอยู่ด้วยนะคะ แล้วก็มักจะเสียเงินเสียทองในการซื้อความบันเทิงนะคะ เพื่อที่จะมาปนเปื้อชีวิตของเราในเวลาที่เราว่างอะนะคะ <laughs> เพราะฉะนั้นเพื่อนๆที่ เข้ามาฟังนะคะ YouTube ในช่องของหวานแล้วก็ช่วยอุดหนุนนะคะ พวก ของที่ระลึกของแฟนเพจเนี่ยหวานก็เอามานี่แหละค่ะจ่ายนะคะค่าสมาชิก <laughs> ให้กับหลายๆค่ายเลยค่ะเพื่อที่จะได้นำเรื่องราวดีๆนะคะที่ดูแล้วก็อยากจะมาเล่าต่อให้เพื่อนๆได้ฟังกันค่ะก็สำหรับเรื่อง A Hero นี้นะคะก็ คำเก๋ๆที่เป็นสโลแกนก็คือทำในสิ่งที่ถูกต้องนะคะ ในวิดีโอนะคะเรื่องนี้มันก็จะเป็นเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับฮีโร่คนหนึ่งค่ะเดี๋ยวหวานจะค่อยๆเล่าให้ฟังนะคะ ในสภาวะที่มันเหมือนน้ำท่วมปากของสถานการณ์สังคมในปัจจุบันนะคะมันก็ต้องมีศีลธรรมนะคะศีลธรรมเป็นตัวกำหนดเอาไว้นะคะเพื่อที่จะเป็นกรอบให้มนุษย์เราเนี่ยได้อยู่ ในสิ่งที่ไม่เบียดเบียนซึ่งกันและกันนะคะบางครั้งเนี่ยการกระทำที่คิดว่าถูกต้องอาจนำปัญหาไปให้ผู้อื่นค่ะไม่ว่าจะด้วยเหตุผลใดหรือในสถานการณ์ใดก็ตามนะคะการทำเช่นนั้นอาจจะไม่ใช่สิ่งที่พึงกระทำสำหรับเราหรือว่าสำหรับคุณค่ะ ราฮิมนะคะรับบทนี้โดยอาเมียจาดีฮีค่ะต้องรับโทษในเรือนจำนะคะเหตุเพราะว่าติดหนี้อดีตพี่เขยบารัมซึ่งบารัมรับบทนี้โดยโมเซนธานาบันเดค่ะนี่บารัมนะคะก็ได้ลาพักร้อน2วันนี่ฟาคอนเดเนี่ย ตัวละครใหม่นะคะฟาคอนเดรับบทโดยซาฮาโกดัสแฟนสาวที่ไม่อาจเปิดเผยของเขาเนี่ยก็ได้พบกระเป๋าที่มีทองคำแท่งอยู่เต็มไปเลยค่ะมี17แท่งนะคะซึ่งเป็นแค่ครึ่งหนึ่งจากมูลค่าทั้งหมดเท่านั้นเองซึ่งราฮิมปฏิเสธว่าทองเป็นของเขานิบารัมแล้วก็แฟนสาวของเขาค่ะหวังจะปลดหนี้ด้วยทองแท่งไอ้นี่แหละที่พบเนี่ยแหละนะคะซึ่งเป็นเพียงครึ่งหนึ่งของทองแท่งทั้งหมดบารัมปฏิเสธที่จะเก็บทองเอาไว้แล้วก็มีความคิดที่จะประกาศหาเจ้าของทองคำแท่งพวกนี้ค่ะหลังจากนั้นนะคะเมื่อได้ประกาศออกไปแล้วก็มีคนอ้างสิทธิ์ผ่านมาทางมาไลเล มาไลเลเป็นคนนะคะ ผู้ที่รับบทนี้คือมารยัมซาเดฮี ซึ่งเป็นน้องสาวของราฮิมนั่นเองค่ะ นี่ราฮิมนะคะถือว่าเป็นฮีโร่ในเรื่องนะคะ ในสิ่งที่เขาจะเลือกทำเนี่ยเขาจะทำแต่สิ่งที่ถูกต้องในศีลธรรมค่ะ เขาก็ได้ลงนามนะคะ ก็ยังไม่เต็มใจที่จะปล่อยตัวราฮิมจากเรือนจำออกมา ราฮิมก็ได้รับข้อ เสนองานนะคะ ให้ทำที่สภาท้องถิ่นแหละ แต่ว่าข่าวลือก็ได้สร้างความสงสัยให้กับผู้จัดการฝ่ายบุคคลค่ะ นาเดลีนะคะ นาเดลีก็ดาราที่รับบทนี้ก็คือเอซันกูดาซีค่ะ เอซันกูดาซี <laughs> ออกมายืนยันว่าทั้งหมดนะเป็นเรื่องจริงก่อนจะว่าจ้างให้ทำงานในสภาท้องถิ่น จากนั้นค่ะผู้สร้างหนังชาวอิหร่านนะคะ ยังออกมาพูดเกี่ยวกับประเทศของเขานะคะ อัชฮา ฟาฮาดีค่ะ ก็เป็นคนออกมาพูดเรื่องผลงานว่ามีความลำเอียงในงานของจาฟาปันนาฮีค่ะ ด้วยการมองผ่านเรื่องนะคะ ให้แนวโน้มขี้คายให้ซึมลึกถึงเนื้อเรื่องเนี่ย แล้วก็การตัดสินที่ไม่ชอบธรรมที่ทำให้เกิดความไม่ชอบธรรมนี้ขึ้นมา ซึ่งมันไม่ใช่การตัดสินโดยตัวละครนะคะ ก็คือเรื่องนี้เรื่อง A Hero เนี่ยของAmazon Original Movie เนี่ยก็คือผู้สร้างเป็นชาวอิหร่านค่ะ ทีนี้ฮีโร่นะคะตามบทพูดเนี่ยยกเว้นอารมณ์ที่เหวี่ยงขึ้นลงในตอนท้ายเหมือนเป็นไบโพล่าของนักแสดงนำนะคะ ก็คือมันก็ไม่ใช่คนทั่วไปไอ้กับระบบของฟาฮาดีนี้ก็ไม่ได้เผยให้เห็นถึงระบบในการตัดสินจนมาถึงครึ่งหลังของเรื่องค่ะเลือกนะคะ ตัวละครแล้วก็บทของเรื่องเนี่ยเลือกที่จะเก็บความขัดแย้งของคนสองคนที่มีความแค้นส่วนตัวกัน ก็กล่าวกันว่าเราสงสัยว่าเป็นประเทศไหนที่ตัดสินให้ติดคุก เพราะเพียงเพราะว่าเป็นหนี้นะคะ เป็นเรื่องที่จะได้คำตอบจากหนังเรื่องนี้ค่ะก็บารัมเนี่ยให้ราฮิมนะคะ ซึ่งเป็นพี่น้องกันน่ะยืมเงินจำนวน 150,000 ค่ะ เพื่อไปใช้ในการลงทุน แต่ว่าหุ้นส่วนของเขาก็หอบเงินหนีไปนะคะ ก็แน่นอนว่าราฮิมไม่ควรถูกตำหนิ แต่บารัมอะค่ะ คนที่ขายนะคะ ขายเหมือนกับขายทรัพย์สินของลูกสาวนาซานินนะ นาซานินนี่ผู้ที่รับบทนี้คือซารีนาฟาฮาดีนะคะ เอ๊ะรู้สึกนามสกุลจะคล้ายๆกันหมดเลยนะคะ <laughs> เอ๊ะตัวละครนะคะที่เป็นลูกสาวที่ชื่อว่านาซานินเนี่ยเพื่อที่จะเอาเงินมาใช้แทนที่จะไปหางานทำค่ะ เพื่อใช้หนี้นั่นเองนะคะ ราฮิมก็เลยถูกคุมขังก็เห็นได้ชัดว่าในประเทศอิหร่านเนี่ยชอบให้มีการลงโทษค่ะ เมื่อราฮิมกลายเป็นฮีโร่ขึ้นมาก็มีการสัมภาษณ์ออกสื่อทันทีเหมือนกันนะคะ ส่วนบารัมก็ปฏิเสธงานฉลองค่ะ การโต้แย้งนะคะ แล้วก็คือพวกเขาคิดว่าพวกเขาควรทำในสิ่งที่คนรุ่นก่อนควรทำเพื่อความเสมอภาค เขาชี้ให้เห็นว่านะคะ ไม่ใช่ทุกคนที่ทำดีแล้วจะได้ผลตอบแทนด้วยการแบบ มีชื่อเสียงถูกประโคมข่าวอะไรแบบนี้ แม้ว่าบุคลิกของบารัมนะคะจะถูกวาดให้เขาเป็นคนขี้โมโหก็ตาม แล้วก็เขายอมก้มหัวจากแรงกดดันจากสังคมด้วยนะคะ คือเขาก็ยอมค่ะ ยอมแพ้ต่อแรงกดดันที่ให้ไปปล่อยตัวน้องชายของเขาออกมาคือราฮิมออกมาจากคุกด้วยนะคะ แล้วนอกจากนี้ค่ะ ฟาฮาดีเนี่ยได้วางบทพูดของราฮิมในการเป็นเหยื่อในเหตุการณ์ด้วยนะคะ แบบคนเจ้าเล่ห์เบื้องหลังรอยยิ้มที่อบอุ่น ตัวเอกของเรื่องคือลูกชายที่พูดติดอ่างของเขาค่ะ เซียวาสนะคะ เซียวาสมาอีกแล้ว รับบทโดยชาเลคาลิมาอิค่ะ ที่แสดงความภูมิใจในพ่อของเขาในที่สาธารณะนะคะ การได้ประโยชน์เนี่ยเป็นเรื่องที่พบเห็นได้ค่ะ จะมีใครปฏิเสธที่ครอบครัวที่ขัดสนจะโชคดีกับเขาบ้างนะคะ ก็คือแหมเจอทองแท่งทั้งทีนะคะ แล้วสำหรับตัวของละครตัวละครไซวาสนะคะ ก็ได้วางบทบาทของลูกชายราฮิมเนี่ยให้เหมือนเป็นอาวุธลับค่ะ เพื่อเปลี่ยนเรื่องให้เป็นประโยชน์กับตัวเองนะคะ เพราะว่าเด็กชายไม่มีคนให้ความช่วยเหลือเลย เป็นเรื่องยากสำหรับคนดูที่จะเข้าใจได้ค่ะ ถ้าราฮิมนะคะใช้ลูกชายของเขาให้เป็นที่แบบว่าให้ถูกประจานแล้วก็ให้สิ้นหวังไปเนี่ยในกรณีพิสูจน์เรื่องราวนะคะ ให้นาเดียลีเราก็รู้ว่าไอ้ส่วนไหนนะมีการเสริมแต่งขึ้นมาและส่วนไหนเป็นเรื่องจริง ก็มันเป็นเรื่องโชคร้ายสำหรับราฮิมค่ะ ผู้หญิงที่อ้างว่าเป็นเจ้าของทองแท่งอ่ะก็ได้หายตัวไปเลยนะคะ นี้เรื่องนี้อาจจะเป็นเรื่องตลกสำหรับใครบางคนนะคะ อย่างพวกเราเนาะเราคนเอเชียพอเราดูเรื่องราวของวัฒนธรรม แล้วก็ความคิดแล้วก็แนวโน้มในการกระทำของยังไงดีอะ <laughs> ของชาวอิหร่านในประเทศอิหร่านนะคะ พวกเราก็จะเห็นว่าเอ้ยจริงเหรอแบบนี้เหรอมันก็จะดูแบบ คือเราไม่เคยเจอในประเทศของเรานะคะ เป็นอะไรที่แปลกใหม่จริงๆค่ะ ทีนี้นะคะ ฟาฮาดีเนี่ยค่ะ เป็นผู้เชี่ยวชาญค่ะในการสื่ออารมณ์นะคะ ผ่านนักแสดง อย่างตัวละครราฮิม แล้วก็เชียวิสนะคะ เดิมเนี่ยทางข้ามเมืองเพื่อคือเขาเสาะหาผู้หญิงที่อ้างเป็นเจ้าของทองค่ะคือเขาคิดว่าพวกเขาทำในสิ่งที่ถูกต้องคือมันไม่ใช่ของของเราเราก็ต้องหาเจ้าของมาคืนให้เขาไปใช่ไหมคะแต่มันก็เหมือนไร้ผลค่ะแล้วความกำกวมนะคะก็ทำให้เขาตั้งข้อสงสัยว่าเอ๊ะการรักษาเกียรติของเขาด้วยวิธีนี้จะทำได้ไหมนะก็คือครอบครัวของเขาก็ไม่ได้ร่ำรวยนะคะแต่ว่าเขาก็อยากจะทำตามกฎระเบียบที่คนรุ่นเก่าๆเขาทำมาก็คือความถูกต้องคือความถูกต้องนะคะก็เนี่ยยังไม่ใช่จุดจบของเรื่องค่ะแผนควบคุมความเสียหายของราฮิมนะคะก็ทำให้เกิดปัญหาอย่างรุนแรงก็นำไปสู่การใช้กำลังกับบารามนะคะบารามถ่ายทำโดยนาซานินโดยการข่มขู่แล้วก็ลงโทษทางแบบ โพสต์ทุกอย่างโพสต์เรื่องราวขึ้นไปบนโซเชียลมีเดียค่ะนี่ความเสียหายก็จะเกิดขึ้นกับใครเมื่อวิดีโอออกสู่สายตาคนดูนะคะ ไม่ว่าจะเป็นราฮิม หรือองค์กรการกุศลหรือว่านักโทษค่ะ ความดีทั้งหลายก็ไม่อาจคงอยู่ได้นะคะ จากการที่เรามาถึงจุดนี้นะคะ จากเรื่องไอ้หนี้ค้างชำระเนี่ยค่ะ ที่เป็นปมเรื่องมาตั้งแต่เรื่องแล้วก็กับการคนที่มีหนี้คนที่ฐานะไม่ดีแล้วได้มาเจอบังเอิญได้มาเจอทองคำแท่งนะคะ ก็เป็นเครื่องพิสูจน์ถึงความสามารถของฟาฮาดีค่ะ ในฐานะของนักเขียนบทภาพยนตร์เรื่องนี้นะคะ ที่เริ่มจากเรื่องเล็กน้อยเป็นเรื่องใหญ่โตค่ะสำหรับคนที่อยู่นอกอิหร่านอย่างพวกเรานะคะ เรื่องติดหนี้ก็นำไปสู่การคุมขังก็เป็นเรื่องที่ไกล่เกลี่ยแล้วก็ตกลงกันได้นะคะ แต่กับฟาฮาดีแล้วก็สังคมในอิหร่านแล้วก็แสดงให้เห็นโลกที่มันเป็นจริงในนั้นว่าเป็นหนี้นี่ติดคุกนะคะ แล้วก็การเดินทางที่ซับซ้อนเพื่อหาตัวผู้ทำผิดก็เป็นเรื่องที่เราเข้าใจได้ค่ะ แต่ว่ามันเข้ากันดีนะคะ ก็คือวัฒนธรรมที่แตกต่างกันก็ทำให้เกิดกฎหมายขึ้นมาแตกต่างกันค่ะ ทีเนี้ยภายใต้การชี้นำของฟาฮาดีนะคะ ก็ทำราวกับว่าตัวละครราฮิมเนี่ยมีความแบบว่า คือผู้เขียนพยายามที่จะแบบบางทีก็จะลืมไปว่าราฮิมเป็นตัวเด่น เรียกได้ว่าเป็นพระเอกอะไรอย่างนี้ก็จะเฉยเมยแต่ตัวละครราฮิมเช่นเดียวกัน แต่ว่าก็เราก็จะเห็นว่าในขณะเดียวกันราฮิมก็จะมีความอ่อนน้อมถ่อมตนที่เหมาะสมกับพี่ชายเขานะคะ กับชายที่พยายามหลบหนีการลงโทษที่ไม่ยุติธรรมค่ะ ท่าทีของเขานั้นนะคะ ก็เป็นไปอย่างแบบเรียกได้ว่ายอมจำนนค่ะ <laughs> เป็นนิสัยถาวรของเขาอยู่นะคะในตัวละครนั้น ซึ่งภายหลังที่ผันผวนในเวลาต่อมาค่ะ ซึ่งอาจเผยให้เห็นถึงธรรมชาติที่แท้จริงของเขานะคะ แต่ความเป็นมนุษย์ของเขาก็ยังคงไม่เปลี่ยนแปลง ก็ใกล้จะถึงขอบเหวแห่งการทำลายตนเองแล้ว ก็คือความโลภนะคะ จะเอาทองนี่คือครอบงำค่ะ แต่ค่ะ กลับมาอย่างไรก็ตามนะคะ เขาก็กลับมาอย่างล่าเริงหลังจากถูกคุมขังในสเปน นี่ฮีโร่อีกคนหนึ่งนะคะ คือฟาฮาดีที่นำความอ่อนแอที่เก่าแก่ของทางอิหร่าน คือวัฒนธรรมทางอิหร่านมาสู่ยุคโซเชียลมีเดียนะคะ ผ่านแบบว่าความวุ่นวายมากมายดังกับเขาวงกตเลยค่ะ มันเรียกได้ว่าเป็นเขาวงกตทางศีลธรรมที่ซับซ้อนแล้วก็น่าเชื่อถือนะคะ อีกทางหนึ่งถ่ายทอดผ่านวิดีโอฟิล์มหนังมาให้พวกเราได้ดูนะคะ โดยที่ไม่มีปลายทางที่แก้ไขได้ง่ายเลย ก็ทำให้ประเทศต้องหลบเลี่ยงปัญหาแล้วก็ทัศนคติที่แย่มากๆนะคะ ที่ต้องให้ความสนใจอย่างเร่งด่วนในการแก้ไขค่ะ ซึ่งเราต้องชมเชยนะคะว่าคุณฟาฮาดีผู้เขียนละครไม่ใช่ละครค่ะ ผู้เขียนภาพยนตร์เรื่องนี้แล้วก็ นำมันสร้างออกมาเนี่ยนะคะ ฉลาดปราดเปรื่องมากเลย แล้วก็มีความเฉียบขาดมากเลยนะคะ เรื่องนี้ได้รับรางวัลด้วยนะ หวานดูแล้วก็ชอบค่ะ แล้วก็ยังมีอีกหลาย ๆ เรื่องเลยนะคะ ที่อยากจะมาเล่าให้กับทุกท่านได้ฟังกันค่ะ ก็รอติดตามกันนะคะ หวานขอฝากช่องนี้ไว้ด้วยนะคะ ขนุนว่าขนุนชอบค่ะ รวมมิตรเลยนะคะ ในขนุนมันก็จะมีหลาย ๆ บัวอยู่ใช่ไหมคะ เราก็เอามารวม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 มิตรกันเป็นโลกของขนุนใบใหญ่ ๆ นะคะ <laughs> เดี๋ยวเราก็มาพบกันใหม่ใน episode ถัดไปค่ะ เดี๋ยวหวานมีอะไรมาฝากรอติดตามชมกันนะคะ สวัสดีค่ะ